กโชคอั่งเปาแจก truemoney Wallet ฟรีๆ ในกลุ่มเก็บ True นะครับผมตอนนี้มีเพื่อนสมาชิกหลายคนทยอยเข้ากันมาในกลุ่มแล้วนะครับ แล้วก็มีแจก truemoney นะครับแจกอั่งเปานะครับแบบฟรีๆ เก็บกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับพิเศษกว่าวันอื่นๆ เนื่องจากว่ามีการแจกอั่งเปาของซอง Shopee Pay นะครับซึ่งเป็นการทดลองแจกวันแรกๆนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วก็ถือว่านะครับได้แจก สอง ต่อเลย สอง เด้งนะครับได้ในส่วนของ truemoney Wallet และ Shopee Pay ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนก็มากดรับกันไปแล้วนะครับสำหรับซองอั่งเปา Shopee Pay นะครับผมอยากร่วมกิจกรรมสนุก ๆ แบบนี้ รับโค้ดอั่งเปารับซอง truemoney Wallet และซอง Shopee Pay แบบฟรี ๆ สามารถที่จะเข้าร่วมนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมรับกิจกรรมดีๆสำหรับช่องเก็บตังค์นะครับสำหรับวันวาเลนไทน์วันที่มีแต่ความรักนะครับ แล้วก็สวัสดีวันปีงูนะครับ ก็ปีงูปีใหม่แล้วนะ เพื่อนสมาชิกก็สามารถเข้ามารับซองได้ แจกทั้งปีนะครับ แจกทั้งปีไม่มีวันหยุดนะครับสำหรับกลุ่มของเราใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ช่องสักนิดหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะ หากอยากให้ผมทำกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ นะครับ ก็ฝากติดตามช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา truemoney Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บทูนะครับ มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ